สวัสดีครับกับคนดูทุกคนด้วยนะครับ มาอยู่ผม Irinoku อาร์ตนะครับ วันนี้มารวมตัวกันอีกครั้ง และก็อยู่กับรายการ Irinoku กำลังทำอะไร episode ที่ 3 นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับนักวาดของ channel นะครับ ซึ่งกำลังวาดรูปอยู่นะครับ เราจะเห็นแค่มือของเขาที่กำลังวาดรูปอยู่นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาไม่มีคลิปจะลง
ประเด็นหลัก
ประเด็นหลักคือไม่มีคลิปจะลงครับ วันนี้ก็มาอัปโหลด ไม่ใช่อัปโหลดเขาเรียกว่า เรามาทำคอนเทนต์แบบนี้นะครับ คือ มันต้องเข้าเรื่องก่อนนะครับ ว่าประเด็นในวันนี้นะครับก็คือ ที่ผมเห็นจากใน YouTube ในกลุ่ม Facebook อะไรมากมายนะครับ คนส่วนใหญ่นะครับ จะวาดรูป เริ่มต้นวาดรูปแล้วมีคำถามมากมายนะครับเฮ้ยเวลาวาดรูปเนี่ย เราต้องวาดยังไงเนาะเริ่มวาดรูปตั้งแต่แรกวาดรูปยังไงให้สวยหรือเริ่มยังไงครับ ตอนนี้เราอยู่กับนักวาดเราแล้ว เราจะมาถามเขานะครับ ว่า ถ้าสมมุติว่าผมเนี่ยเป็นมือใหม่เนี่ย คุณนักวาดครับในการวาดรูปเราควรเริ่มกันยังไงครับ คุณนักวาดครับ
ผมไม่เข้าใจวิธีของคนปกตินะครับ เพราะปกติผมจะ ก็ดูจาก YouTube ได้เลยครับ <laughs> ปกติผมก็ดูจาก YouTube นะครับ แล้วก็นำวิธีของหลายๆคนมาใช้นะครับผม ตอนแรกๆเลยก็ผมก็เริ่มจากก๊อปรูปนั่นแหละครับ ไม่รู้จากพื้นฐานอะไรสักอย่างนะครับ ก๊อปไปเรื่อยๆ
แล้ว channel ที่ดูสมัยแรกๆนี่ channel ใครอะครับเนี่ย
ตอนแรกๆเลยก็เป็นช่วงแรกๆก็ของพี่แบงค์ใจดีนะครับ แล้วก็ต่อมาก็เห็นของฟ้องคาเมกิจินะครับผม แล้วก็เข้าไปดูไลฟ์แล้วก็ก๊อปสไตล์เขาไป
โอ้อย่างนี้เองเอ้แบงค์ใจดีไม่เคยได้ยินชื่อนะครับเนี่ยเขาขาย channel ไปหรือยังครับ
ยังอะตอนนี้ยังไม่ขาย
อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่ตอนนี้เริ่มจะไม่ค่อยเห็นจะมีคนดู เขา
อ๋อ
ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปด้วยตอนนั้น
อย่างนี้นี่เอง แล้วกำลังวาดอะไรอยู่ครับเนี่ย
วาดฟูบุกิจากวันพันแมนแล้วผม
โอ
ก็
้
ไปเรื่อยๆ
อย่างนี้เองนะครับ ก็เขาตอนนี้วาดฟูบุกิเนาะแล้วก็มีคำถามอะไรมากมายตามที่เราถามกันไปแล้วนะครับ ว่าการเริ่มต้นมาจากการก๊อปนะครับ ไม่ใช่ไปก๊อปงานคนอื่นมาใช้นะ ไม่ดีนะครับ ไปหาต้นแบบมานะครับ ต้นแบบแบบไหนก็ได้นะครับ ต้นแบบแบบไหนก็ได้ สะดวกสบายนะครับ เรามาดูเขาวาดกันนะครับ วันนี้ Irinoku ทำอะไร ไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่นะครับ หรือว่ามีสาระดีนะ
ไม่น่าจะมีอ่ะ
ไม่น่าจะมีนะครับ
มั่วๆมากเลยนะเนี่ยไม่มีแบบด้วยไง
โอเคครับ โฟกัสสิ นั่นแหละ สวัสดีครับกับคนทุกคน กลับมาอีกครั้ง ตอนนี้ก็เป็นเวลานานนะครับ Irinoku ทำอะไรในวันนี้เรายืดยาวมาก ตัดคลิปไปซะนานเลยนะครับ วันนี้มาอยู่กับภาพวาดนะครับผม ภาพวาดนะครับ อันนี้วาดใหม่เหรอครับเนี่ย
ครับ ก็กระดาษมันก็นะ ก็เลยเปลี่ยนเป็น A4 นะครับผม
อย่างนี้นี่เองนะครับ
ผมก็เริ่มขี้เกียจพูดแล้วเหมือนกัน ฟังจากน้ำเสียงก็นะ ตอนนี้เริ่มขี้เกียจพูดแล้วตอนนี้ คนบ้าอะไรขี้เกียจพูดตอนนี้ งงกับตัวเองเหลือเกิน
ขนาดขี้เกียจพูดนะครับเนี่ย โอเคนะครับ ดูกันต่อไป <coughs> พอจะมีเทคนิคอะไรไหมครับ ในการวาดรูปนี้
เทคนิค
วิธีการวาดอะครับ
มัน
อันนี้วาดแบบไหนครับเนี่ย
ก๊อปเข้ามาครับ
โอ้ก๊อกมา ไม่ใช่ตอนล่างอะล่างแบบไหนครับ หรือไม่ล่างแล้ววาดเลย อะไร
ภาพนี้ผมไม่ร่างฮะ แต่ว่ามันก็ผิดหลายส่วนแก้เยอะอยู่เหมือนกัน
โอ้อย่างนี้นี่เอง
ตอนนี้ ร่างก็ตรงนี้ครับ ประมาณตรงเส้นตาประมาณนี้ ตรงนี้ก็กึ่งกลางหน้า แค่นี้แหละ
โอ้อย่างนี้นี่เอง นะครับ ท่านผู้ชม
พูดมันเข้าใจแล้วเข้าใจหรือเปล่าเนี่ย
นี่ผมถือว่าเป็นแบบนักวาดมือใหม่ไง ผมอยากรู้ว่าวาดยังไง นะครับ สัดส่วนนี่อย่างสวยเลยนะครับ ท่านผู้ชม
ถ้าเป็นลายเส้นของเขาน่าจะดูยาวกว่านี้นะ แต่นี่ปรับเป็นลายเส้นผมนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเส้นผมมันยังดูแบบแข็งๆอยู่นะ
ดูความตรงสิครับท่านผู้ชม
ดูความเบี้ยวมากกว่ามั้งนั่นน่ะ
เฮ้ย ได้ตรงนั้นเนี่ย ดูจากจอแล้วอย่างสวยนะครับ อันนี้กำลังลงเงาเหรอครับเนี่ย
ครับผม เก็บรายละเอียดนะครับ
อ๋อ งั้น
<laughs> ใช่ครับ งี้เลยครับ ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนะ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นที่อะไรกันนะ ผม ไม่
พูดแล้วเครียดแค้นใช่ไหมครับ
<laughs> ก็เหมือนอารมณ์รำคาญนั่นแหละครับ
คุณผู้ชมอาจจะเวียนหัวเล็กน้อยนะฮะเพราะผมแพนกล้องไปเรื่อยๆซูมเข้าซูมออกเนาะ เพื่อดูว่าดูความละเอียดที่เขาลงสิครับ
มันละเอียดเลย <laughs> ผมว่า มันยังสู้งานประมาณแบบว่า 3D ไม่ได้นะแบบ พวกวาดภาพสมจริงอะไรแบบนี้
อ๋อวาดคนเสมือน
ครับ มันสู้กันไม่ได้หรอกจริงๆผมว่าคนเสมือนนี่แบบ รายละเอียดเยอะมากแบบ ล้นๆเลยแหละ
ผมแปลกใจอยู่หนึ่งอย่างครับ
ครับ
เมื่อกี้ผมไม่ได้อัดคลิปทำไมไม่มีรถผ่านบ้านสักคันเลยครับ
<laughs> ผมก็งงตัวเองเหมือนกันครับ
ว้าว this is amazing นะครับ เดี๋ยวไปต่อให้เขาวาดจนเสร็จ ก็จะเสร็จแล้วค่อยเปิดมาดูอีกครั้งนะครับ ครับผม เสร็จแล้ว
ครับ เสร็จแล้วครับ
ว้าว
แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วครับ
ว้าว ไม่ทันได้อัดนะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับ ตัวอะไรวะเนี่ย
ฟูบุกิครับ
ฟูบุกิ
จากวันพันแมนนะครับผม
วันพันแมน ผมชอบปากมากเลยนะ โอ้ ผมชอบปากมากเลย
ในกล้องมันดูสวยใช่ไหม
ใช่ใช่สวยมากเลย ปากสวยมาก ดู โอ้โห ปากสวยมาก นะครับ
ลายเส้นเขาเป็นอย่างนี้ไง
เฮ้ยสวยมากนะครับเนี่ย เฮ้ยใช่ย่อยนะเราเนี่ย
โกนะลายเส้นได้
ลายเช่นลายเช่นนะ
เฮียไอ้เฮียหลุดสำเนียง ลายเส้นของต้นฉบับมันดีครับ
โอ้อย่างนี้นี่เองเราก็เลยดีตามใช่ไหม
ครับ ก็น่าจะดีแต้มนะครับ
โอ้
แน่จะมั้งนะ
ดีมากดีมากดีมาก
หัวมันดูยุบยุบเลย
นะครับนะครับสุดยอดเลยสุดยอดเลยจากการฟีภาพเมื่อกี้นะครับเราก็เห็นนะครับว่าไม่เบี้ยวนะครับ ตรง very good เยี่ยมเลยในกล้องเป็นยังไงไม่รู้มือผมสวยมากนะครับ ก็
<laughs>
ถือว่าเยี่ยมนะครับเยี่ยมมากเลย อันนี้สวย เยี่ยม very good สำหรับวันนี้ Irinoku ทำอะไรก็
ก็
นั่งวาดรูป
จบเพียงเท่านี้ <laughs> เออ
จบเพียงเท่านี้เนาะขอตัวลาไปก่อนนะครับ